มาดูเหลี่ยมแง่งล้วนๆนะครับเต้จุฬานะครับเจอกับฝั่งโน้นนะครับชิดบางพลีนะครับ เป็น เหลี่ยมขั้นเทพนะครับแง่งอย่างเดียวนะครับดูนะซ้ายขวาได้หมดเลยนะฮะเต้จุฬานะครับไม่ค่อยจะได้เห็นเล่นในเหลี่ยมนี้นะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าดีนะครับเพราะว่าเป็นนักกีฬาที่มีเบสิกพื้นฐานระดับเวทต้นๆเลยนะครับน้องเต้นะครับ เต้จุฬาก็คนนี้เลยนะครับอ้าวสกอร์ยังไงเอ่ยโอ้โหเผลอแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นนำเป็นหกต่อสามแต้มนะครับขอไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาที่แอดมินไลฟ์สดช้าเกินไปนะครับหกต่อสามนะครับทางนั้นเต้จุฬานี่ต่อให้ชิดบางพลีสามแต้มนะครับ ก็เต้นี่ชื่อชั้นนะครับมาก่อนทางด้านของชิดบางพลีนะครับ ดูนะฮะยังไม่ได้แต้มเลยนะครับได้แค่แต้มต่อสำหรับชิดบางพลีนะครับแต้มนะครับสามต่อหกนะครับ เอาละชิดนะครับดีดส้นไปลูกนี้ออกนะครับไม่แม่นนะครับ เต้จุฬานี่ก็มีทักษะหลายเหลี่ยมเลยนะครับหลังเท้าก็เล่นเป็นนะครับเต้จุฬานะครับ เสือแปรข้ามฟรีนะครับก็เล่นได้ นะครับ เอาละฮะแต้มหกต่อสามนะครับ มานะฮะชิดดีดไปเต้นะครับจังหวะนี้ดีดไม่ทันนะครับดีดไม่แม่นนะครับเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับ แง่งล้วนๆนะครับ แต้มนะครับสามต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของชิดบางพลีนะครับ เอาละฮะดีดไปนะครับอ้าวออกอีกแล้วนะครับจังหวะการ control นี่มันมันอาจจะ ลำบากหน่อยนะครับถ้าไม่ฝึก มาเป็นอย่างดีนะครับ นี่นะฮะเกมเสิร์ฟนะครับ ต่างฝ่ายต่างเสิร์ฟไม่ค่อยได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นตะกร้อที่ อยากทดลองนะครับว่าเหลี่ยมนี้จะเล่นได้ขนาดไหนนะครับสามต่อหกนะครับ ชิดบางพลีงัดซ้ายไปเต้งัดขวามาเอาละฮะงัดซ้ายมาเหลี่ยมไหนงัดเหลี่ยมนั้นนะครับโอ้โหนะฮะใครชนะนี่ไปเจอชาวไต้หวันหรือเปล่านะครับ <laughs> ดีส้นออกไปนะครับสำหรับทางด้านของชิดบางพลีนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางด้านเต้จุฬาได้เสิร์ฟนะครับ หกต่อสามนะครับ ตัดยอดนะครับ นะฮะเหลี่ยมนี้นะครับก็เบอร์หนึ่งก็ยังคงให้ทางด้านของ ชาไต้หวันนะครับเป็นเบอร์หนึ่งระดับประเทศระดับโลกก็ว่าได้นะครับชาไต้หวันนะครับ เหลี่ยมแง่งนะครับ หรือว่าส้นนะครับ ได้แต้มแล้วนะครับสำหรับเต้จุฬานะครับ เจ็ดต่อสามนะครับ โอ้โหเสิร์ฟดีนะฮะแต่ชิดยังอยู่นะครับดีดซ้ายไปดีดขวานะครับซ้ายขวาได้หมดนะครับเต้ก็เหมือนกันอ้าวเรียบร้อยดีนะครับโดนโยงหลังมานะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับเต้จุฬานะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับตอนนี้สกอร์ ขยับไหลเป็นเจ็ดต่อสามแล้วนะครับเต้จุฬาขึ้นนำนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อสามมาซ้ายเอ้าทัดหัวเน็ตไปเต้ยังอยู่ซ้ายคืนมา ขวาซ้ายดีดมาหน้าเน็ต เต้นะครับงัดมาชิดโอ้โหเอาละ <laughs> แลกกันแล้วนะครับแต่ว่าเต้นี่แม่นกว่านะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นแปดต่อสามนะครับ อ้าวเก้าต่อสามนะครับเต้นะครับตัดยอดลูกนี้โอ้นะฮะไม่ข้ามนะครับ แต้มยังไม่ขยับเลยนะครับได้แค่แต้มต่อนะครับสำหรับทางด้านของชิดบางพลีนะครับสามต่อเก้านะครับ ไปนะฮะไม่ข้ามนะครับ เกมเสิร์ฟไปไปมามาในเสิร์ฟเสียเยอะนะครับชิดบางพลีนะครับ เก้าต่อสามนะครับ เต้นะครับหยอดหน้าซ้ายเต้ซ้ายคืนมานะครับทิศขวาบ้างลูกนี้ออกได้อีกหนึ่งแต้มโอ้โหนะครับไปกันใหญ่แล้วนะครับขึ้นนำเป็นสิบต่อสามสำหรับทางด้านของเต้จุฬานะครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับสิบต่อสามนะครับ เตะตัดหน้าซ้ายดีนะครับ มาซ้ายอีกทีหนึ่งชิดซ้ายตัดคืนขวาบ้างดีดโยงสูงลูกนี้ตะกร้อลงนะครับยังเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ปลายเกมแล้วนะครับผ่านไปไม่ถึงสิบนาทีนะครับเหลี่ยมนี้ ก็ถือว่า อาจจะไหลเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าไม่ใช่เหลี่ยมที่ ล็อกกันนานนะครับแต้มนะครับสามต่อสิบนะครับ ชิดนะครับเสิร์ฟไปนะครับเต้ดีดมา จะได้แต้มไหมนะครับสำหรับชิดบางพลีได้แค่แต้มต่อตอนนี้นะครับ โอ้โหเดาะซ้ายขวาได้นะฮะยังมาได้อยู่เอาละครับเริ่มจะเดาะแล้วนะฮะเต้จุฬารับหนึ่งสอง มานะฮะทางด้านชิดตัดยอดมาแล้วนะครับแต้มแรกของชิดบางพลีนะครับขยับ มาเป็นสี่ต่อสิบนะครับสามแต้มนี่คือแต้มต่อนะครับเต้ต่อให้สามแต้มนะครับสี่ต่อสิบนะครับชิดบางพลีนะครับ เสิร์ฟทัดเน็ตไปลูกนี้ออกนะครับ นะฮะเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สิบต่อสี่นะครับ เต้นะครับหมาตรงตัวแต่ว่าแง่งไม่แม่นนะครับ ขยับขึ้นไปเป็นสิบเอ็ดต่อสี่แต้มเดียวเกมนะครับปิดเกมในไม้เต้จุฬา มาซ้ายชิดกระแทกไปโดนดิดคืนมาลูกนี้โอ้โหเกมไปเลยนะครับเป็นเต้จุฬานะครับเอาชนะชิดบางพลีไปได้นะครับก็ค่อนข้างจะขาดรอยนะครับสิบสองต่อสี่แต้มขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้ทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนสวัสดีครับ